สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กอีกแล้ว มาพ้อกันในบรรยากาศยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ หากะตื่น <laughs> ยังบ่บ่ยังบ่แม่นหากะตื่นดอกพี่น้อง ตื่นแต่โดนแล้ว แต่ยังอยู่ในสุดนอนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะบ่ได้ดำนาละเด้อ ดำแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ดำแล้วแล้วเหลือแต่ซ้ำเหลือแต่ซ้ำน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณกำกาประมาณกำหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้สตุกก็จะขึ้นไปซ้ำนาเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮามาซ้ำนากันเนาะพี่น้อง มาพี่น้อง ภารกิจเฮาดำนาแล้ว แต่งานยังบ่แล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็หว่านปุ๋ยต่อเนาะพี่น้องเนาะหว่านปุ๋ยต่ออันนี้คือปุ๋ยอ้อยแม่นบ่
แม่น
เบิ่งเบิ่งสีเบิ่งสีปุ๋ยนี่
ศึกสยามพุ่นใดมาจากประเทศไทยพุ่นใดปุ๋ยอ้อย
อ๋อศึกสยามเหรอ
อ่าชื่อปุ๋ย
ของไทย ไสไสศึกสยามไส
นี่เด้
ย่างขึ้นก่อนมันบ่ถือเกือบเลยตีนบ่ถือ
ศึกสยาม
อันนี้ก็ อันนี้ก็ของไทย
แม่นบ่พี่น้อง
อันนี้ก็ของไทย
แม่นบ่พี่น้องศึกสยามเอาออกดู
ศึกสยามจ้ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
แค่นั้นแหละ
เนี่ยศึกสยามผสมกับปุ๋ยปุ๋ยเล่ง
ตากระต่าย
ปุ๋ยอ้อยปุ๋ยอ้อยมา
เยียไต
ปุ๋ยอ้อยมาผสมกับมาผสม <laughs> มาผสม
จะตุกเนี่ยก็รู้สึกว่า
กับปุ๋ยเหล่ง
เรียน
<laughs> ลิ้นมันพลันกัน <laughs> เนี่ย เอามาผสมกับปุ๋ยเหล่งเนาะพี่น้อง กากระต่าย
กากระต่ายเยียไต
เจียไต เจียไตหรือเฮียไต
เยีย
เจียเจีย
ในใส่
เยียไต
เจียไต
ในใส่หมงเขียนในใส่
นี่เด้
อ๋อ เจียไต
เยียไต
เจียไตจำกัด
จำกัด
จักจริงว่าจัก
<laughs>
นั่นเองอ่ะเจียไตจำกัด
เบิ่งเบิ่งแม่ใส่เกิบให้ก่อนลูก คนน้อยก็อยากลงย่าง ผสมแนวใดนี่
หืม
ผสมแนวใด
ผสมหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วยต่อหนึ่งถ้วย
แต่
ก็เขย่าใส่กันแล้วก็ไปหว่าน
อันนี้คือผสมแล้ว
แม่น ปุ๋ยปุ๋ยอันขาวๆนี่สิเป็นปุ๋ยเร่งนะ แต่ว่าปุ๋ยอ้อยอ่ะมันเป็นปุ๋ยให้ลำให้ใบ
อืม
งาม อย่าอย่าอะลูกอะอะอะ
อ่ะอ่ะอ่ะออกมาออกมาอย่าจับเด้
ไปไกลๆไปไกลๆมันสิให้ลำงามให้ใบงามปุ๋ยอ้อย ส่วนปุ๋ยอันนี้เป็นปุ๋ยเร่ง เร่งราก
เร่งให้ใหญ่ไว
อืม เร่งให้มันเร่งให้ข้าวใหญ่ไว
เร่งให้ ลงให้ให้เขาใหญ่ไวติดไว
แม่น
แต่ตอนนี้มันติดแล้วแหละ
แต่ปุ๋ยอ้อยนี่มันสิเป็นปุ๋ย ให้ลำให้อันนั้นงาม
ให้ลำให้ใบ
ลำให้ใบแบบเดียวกับอ้อยเลย
ปีแรกเลยนี่ที่ใส่ปุ๋ยอ้อย
ว่าถ้าหยอดใส่หน้าหวานอะไรมันยังงาม
อืม มาพี่น้องมาหว่านปุ๋ยบัดนี้ บ่จักยากลูกบ่จักจากหว่านปุ๋ย
อ่ามันจะเม็ดเลย
มามามาเบิ่งสีปุ๋ยนี่น่ะ ยำมา เนี่ย เบิ่งพี่น้องคือไอ้หมากหยังนะ
นะ
คือหมากหยังเกาะ
จักแล้ว
เด็กแข็งมาจากลูกสาว คือไอ้ หมากเหมาบ่
เออ เมืองเมานะ แต่คือว่าเนี่ยไปมาคือมาขี้หิน
คือหมาก หว่านทั้งลุ่มก่อนเนาะพี่น้องเนาะจากไปข้างบน โอ้ยลูกก็ดิ นะ หว่านเฮาบ่ได้กะเนาะพี่น้องเนาะคือไอ้ ข้าวที่ถั่วเนาะบ่ได้กะใส่ว่าให้นี่จักถ้วยจักถ้วยเนาะพี่น้อง เอาส่ำ เอาส่ำถั่วแล้วก็พอเนาะพี่น้อง
เขาเพชรเองกินแล้วบอก
ปั่นส่งก่อน
เขาจะถ่ายคลิปให้แม่เขาอยู่
ไอ้
โอ้ย
สตุกกับสาวหลาหว่านปุ๋ยเนาะพี่น้องแล้วก็
ใกล้ได้ปุ๋ยได้อ่ะ
เบาดอนกับลุงจันทร์กะ ไอ้ไปปั่นคันนาเนาะพี่น้อง พอปั่นคันนากับหว่านปุ๋ยแล้วก็จะพากัน ขนเครื่องเข้าบ้านเลยเด้อบัดนี้
นี่ เสียงน้ำใหญ่ไป ไปเรื่องเสียงน้ำใหญ่ไป ไปแต่ให้
ขึ้นไปก็ให้กว่า
ลงมา ให้ลงมา
บ่ฮู้ว่าสิแล้วจักโมงเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ฮู้ว่าสิแล้วจักโมงแล้ว ไอ้ประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยงน่าสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะพอแล้วแล้วแล้วก็ พากันเก็บเครื่องเก็บของเตรียมตัวกลับเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนบ่ฮู้ว่าสิจักโมง
ไปใจเด้อไปใจเด้อ
เบิ่งเบิ่งแม่วันพุ้ยเบิ่งทุกวันพุ้ยฮะ ยายเห็นบ่เห็นบ่ไป นั่น บายบายนี่แม่ อ่ะ ลูกกับพ่อลูกจะวันพุ้ยนี่ ยืดเบิ่งยืดเบิ่ง
เนี่ยขึ้นมาแล้วพี่น้องหว่านทั้งหลุมแล้ว ขึ้นมาต่อทางเทิงเนาะพี่น้องเนาะ พู้นทางเทิงก็ พอเห็นเฮ็ดแล้วแล้วแล้วก็คือจั่งว่าสบายใจเนาะพี่น้อง นี่ พอดำแล้วแล้วก็แนมเบิ่งคือจั่งว่าสบายใจ <laughs>
แม่ สบายใจ
เออคะแนนบ่แล้วแล้วขึ้นมาแล้วโอ้ย คือยังหลายแท้เนาะ พู้นทางบ่าวดอนกับลุงเพิ่นก็บ้านคันนาอยู่
ไป พาไปเบิ่งพวกเคยๆถึงฝั่งหน้านะ
เบิ่งกระปูกัด
กัดแต่สิ
อือ
กระปูกัดพี่น้องเลย
ปูกัดหมุนบ่ล่ะ
เก็บเก็บกินอะไรกับบ่หวาดบ่ไหวกับปูนี่กัน ดำใส่กับกัดหมู
ขนาดกินแทบทุกมื้อ <laughs> เห็ดพายล่นอีกแล้ว
ขาดอีกแล้วบ่
จ้ะ มันด้นเนาะเจ้ากระตอ
มันขาดอีกเด้
มันขาดอีกบ่ฮะ ท้ายน้ำล้นของเจ้า
ยังหลายบ่
ฮะ
ยังหลายบ่
หลายตัว
ป่านตัวนี้เหรอไปใส่ต่อ
เลาะเอาเลยเลาะลงพุ่น
เด้
ขาดไปเลยเลย
ขาดไปเรื่อย
มันก็แตก
ๆมาปั่น
นาโนนกะปานบ่แม่นนาโนนพี่น้องเอ้ย
มาปั่นคันนา
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่ดอนมาปั่นคะนาเด้อ
ปั่นคันนา
มาหาอุดน้ำ
พุ่นพี่น้องทางน่ะ เขยเราป้านคันนา ทางนั้นป่านคันพาย เอ้ยป่านคันพาย ป่านคันนาพี่น้องคันนาก็ขาติดขาต่ออยู่ เดี๋ยวสตุกกับสละก็จะไปหว่านปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ หว่านปุ๋ยแล้วก็จะพากันลงไปกินข้าวแล้วก็เตรียมตัวกลับแล้วเด้อบัดนี้ เมนูกะ เป็ดของแม่ยายหอมคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอยากกินโลดเพิ่นว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยว่าซั่น โอเคพี่น้องสตุกกะจะขอไปหว่านปุ๋ยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หว่านปุ๋ยแล้วแล้วก็จะพากันลงแล้ว ทางนั้นก็ เฮ็ดกินพ่อใหญ่เสิร์ชก็เฮ็ดกินอยู่ ทางลูกก็พากันแยกย้ายไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของไผมันเนาะพี่น้องเนาะพอเสร็จแล้วแล้วก็จะไปขนของกลับแล้ว โอเคพี่น้อง สตุกก็จะขอตัวไปหว่านปุ๋ยกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สตุกก็ขอจบลงเท่านี้ก่อนเด้อฝากให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวดอนสาวตุ๊กแหน่เด้อ สบายดีสวัสดีค่ะ เบิ่งทางนี้หน้าหยอดพี่น้องเขียวแล้ว แต่หญ้าเริ่มขึ้น หญ้าเขาขึ้นลายเลย อืม
ไอ้ผู้ที่หาอาจารย์
มากินข้าวพี่น้อง
อาจารย์
เมนู ต้มเลือดเป็ด ตาเลือดเป็ดเอ้ย <laughs> เอาอีกแล้ว ต้มเป็ดเด้อพี่น้อง <laughs> ต้มเป็ดแล้วก็ตาเลือด
หนักการหนักละ
มื้อนี้ได้กินซีนแน่เนาะ <laughs> แต่ละมื้อพ่อใหญ่เสิร์ชเทื่อไว้ ไอ้ไว้ลาบยามแลง มื้อมามื้อนี้สั่งเพิ่นว่าบ่ต้องงั้นเทื่อบ่ต้องอิหยังต้มเบิดโลด ได้กินซีนนะ อืม
ครับ